นี่
อยู่ได้อาบน้ำอาบน้ำได้
ยาวได้
คำพายเสียงตอนเช้าอันนี้เสียงตอนแรง
อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านมื้อนี้ก็ ไม่ได้ยกมือไหว้พี่น้องเอ้ยข้ามองอยู่มื้อนี้จะมาหาเสื้อหมอกนะมาหาปลาเมื่อ เฮ็ดกินก่อน เพราะว่ามื้อนี้ว่างๆเฮา มันก็ยังไม่ทันได้มาก้นเพราะว่า มันต้นปุ๊อันที่ผ่านตานะนะ เพราะว่ามันต้นที่ผ่านตานะยังไม่ทันแห้งถ้าเฮามาก้นก็ มันต้นอยู่เฮิรนผัดบิได้พริก มันต้องพริกนะมันต้นมันยังแห้งไว เฮาก็ทาขายพุ่นละเฮายัง มากลอีกทีนึงนะไปเวลาใหญ่ห้างไปซื้อหมองดีกว่า มาวันนี้ปปองก็มาได้แต่ว่าปองเพิ่นซื้อหมองปลาซิวเพิ่นนะแต่ว่าค่อยเอาปลาเยอะไปเพื่อจะมา ลุยเดี๋ยววันนี้นะค่อยลงไปซื้อหมองก่อน เสื้อก็เสื้อผายเก่านี่ละพี่น้องเอ้ยหากินแต่หมองเก่าไว้ละ ชูพาวเบอร์กันได้ เอาจนปลานี่หมดพุ่นละ <laughs> เดี๋ยวเสื้อก่อน เฮ้ยอากาศก็ยังหนาวคือเก่า อากาศหนาวคือเก่า ตอนนี้มองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวย่างเลาะแคมก่อน ปลาสลองอยู่แค่ปลา หูเพิ่นหูปลาเย็นบ่ หูกระปูบ่ เดี๋ยวยามมาก่อนมาปองมาถือละชั่วโมงเลย แต่ยังเพิ่นโน้นโน้นอยู่ อยู่บ่ เด้อ โอ้ ได้เลย อืม เกือบบีได้นี่ก็ได้ โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาตัวหนึ่งหนึ่งแต้ม เอ๊ะเขาได้หนึ่งแต้มเลย อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหลอยรางรางเบิ่ง เบิ่งเป็นข้องขนึงขนึงไปแน่น่ะตัวเนี้ยเลย ปลาซิว ตั้งหลายอยู่ โอ้ยนกกระเต็นเนาะ มาลักกินปลานกกระเต็นนี่ โอ้ปกโหกบปกีกระดอนนี่บ่ โอ้
แก้ไม่ได้มีงม
ปลาซิวทั้งหมดปลาตัว
งมน้ำ
อยู่แคมเลยปลาอะไร มันอยู่แคม โอ้บอกมาถึงมองละเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
คืออะไรคืออะไร
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เนี่ยโย่ฟัดเอาเลย
นี่ไม่หลุดละ
ยังอยู่พื้นพุ่น เออไปละ
ไปละ มันอันนั้นเดี๋ยวชื่อมันเพ้อเดี๋ยวชื่อ
จับไม่ใช่
มันเพ้อม่วงมันชื่อ
ลูกลูกลูกหนึ่ง ปากเรียก
ยกเบิ่งอีกก่อน ทื่อเลย ทื่อจังเลย เลาะมึงหูไปเย็นก่อนพี่น้องเลย อาจเห็นก็ จะได้ซื้อเบ็ด เดี๋ยวค่อยจกมึงหูตัวนี้นะหูตัวที่ค่อยเห็นนี่ หูไปเลยนี่จะเก้งอยู่น่าจะเป็นหูกับปูเพื่อนะ น่านี่จะหูเพื่อนี่จะเบิ่งก่อน หูเพื่อนี่ หูก่อนนี่ก็ โอ้โหเก่งนี่นะหูพวกนี้นะ นี่ก็เอามาแย่มันก่อน คุ้งแล้วบ่ เดี๋ยวควัดลงมือก่อน เป็นเก่งเนาะ หูนี่นะ หูปะเย็นเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยเห็นหูปะเย็นแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อก่อน เยอะ เบ็ดกับเขตก็ค่อยเต็มมาแล้วแล้วได้ เบ็ดกับรางเดียวเนาะ ปะเย็นตัวนี้น่าจะเยอะเบิ่งหูนะหูเกมหูเยอะผม เชื่อแล้วก็ไล่มองไปแล้วก็ประมาณสามสิบนาทีมามามาเบิ่งนี่นะ เพราะว่ามันต้องอ้อหาเจอ ตามไปนี่ คำมันทื่อสามันจะเข็งแล้วก็กระป๋องนี่มันจะจะลงมาหรอก พึ่งแหกันนี่ทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยงมก่อนสักปลาพอเนาะ เห็นมันออกแล้วได้
กระเด้ง กระเด้งแล้วนะ
เม็ดปลาคอนี่ ปลาคอนี่อย่าจัก
กระเด้ง
หากได้ปลาคอตัวนึง
ที่ลายไปเลยยึดก่อน ไอ้ต้นไม้นี่ก็
ปลาคอปลาคอเอา เด้อ
นี่หาชอบ
ปลาคอแล้ว
อีสานกาเนาะ เพื่อนเอาเบ็ดมาแต่ละเลย เบ็ดมาซื้อ เพื่อนที่เลย
จนเมื่อยตึกหาก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ย พี่ทีริด ปลาตัวที่ได้ถึงหมด จนมาตึกมาตอม ปลาชนขี้ตม เยอะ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  โอ้ ปลาดุกดำดีพี่ได้มันง่ายปลาดุกอีกได้ ปลาคออีกแล้ว ตึกรอบสอง ได้ปลาคออีกแล้ว หมานอยู่ได้บาทดีเลย ที่เหลือปลากระเดิดบ่เอามันปลากระเดิดปลาก่อน เก็บมองแล้วได้บาทนี่เลย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อตึกละแห่กะ ปลาเจ้าไปอยู่เสมอตาหมดแล้วบ่เลย เก็บมองแล้วบัดนี้ สรุปมองกับกูขึ้นมาละ ปลานี่ก็หมดจนตึก ปลาตัวเดียวเท่านั้น นี่ก็ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาซิวปองก็น้อยเดียวหนึ่ง มองมีซักเสื้อมีทื่อ ปลาคอสองตัว โอ้หมดตึกมาละ ปลานี่ก็ได้ ปลาแห่แล้วนี่ นี่ ปลาก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องเลย มือนี่น่าจะเมนูตำหุ่งกับปิ้งปลามือนี้ เอาหุ่งมือหน่อยนึง ไปเมื่อได้มานี้ได้เดี๋ยวพบเดียวอยู่เฮิรนพระหายอยู่เฮ็ดกินมีแต่เฮิรนพวก
โยนมา
นี่ตอนนี้มาฮอดเฮิรนละ
อยู่ไล่
อ้าวน้องกีบเฮ็ดเพิ่นนะ
อยู่ไล่
เฮ็ดเพิ่นก็ไม่นะ อ๋อ
อยู่ไล่ก็มาไปละไปเพิ่ไปมากูมานำ
อ่ะอีนี่เก็บผักขมน้ำ
อืม คุมน้ำ
น้ำอ้ออยู่ นี่ปลากะ ค่อยเอามาซำนี้ได้ เอาปลากิแดบตัวนึงกับปลาเข่งตัวนึง ที่เหลือเพื่อว่าปอง ปลาคอกับปลาดุก อันนี้ครับ เก็บมาโซนนั่นแหละนี่ก็ กินกับตำหุ่งพัน เดี๋ยวพ่อจะไปหาดังไฟก่อนปลาในกระแสวันนี้ละ
เสือแค่ยาวมึงได้ค่ะบ่ได้เอาไว้ทางเครื่องนุ่งก็บ่แวะเอาอยู่เพื่อนอีก นุ่งใช่ค่ะ ความปึกนะ โอ้ยแต่ละคน
ว้ายลมตังหยะเถนอ
อันนั้นเด้เฮ้ยอันนั้นฮะ อันดังนะ มาขอดังไหมมา มา
เดี๋ยวรอหงท่าก่อน คณะ รอไฟติดนะจะได้ย่างปลาต่อ รอหงต่ำหงเนี่ยมัน ปลาก็ได้น้อยก็ น่าจะหมดแหละของว่าในปลาเลย เรือมันลงเบิ่งเลยปล่อยก็ลายเลย ก็ไม่ได้กินปลาพ่อพลึกพ่อพิลึก นับกับครูกินปลา เบื้องปีนี้ขน้ำแห้งนี่น้ำแห้งแห้งนี่ หมอเธอได้ดูติ เพราะว่ามันมีหอยขากหอยขั้นอยู่ในฝายนะ ปีนก็มีเราต้องดูด แน่ว่าแล้วก็นอเบ็ดเบ็ดไปเย็นค่อยลืมละหาก็ขึ้นหูเมอเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเจ้าถือแล้วไปจักคอยยังคิดหูเมอได้ เชื่อเบ็ดไปเย็นเชื่อหูมันผัดลืมยามพร้อม รอแล้วจักก่อน มะฮุงนี่มะฮุงเปิดมะฮุงหนานี่มะฮุงใหญ่ ขีตาพลับคักกรอ ฮะ ขีตา รับคักแท้ นี่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปปิ้งปลาก่อนมาดิ ไฟลุกเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าว ไฟลุกโพดโพ ใส่เล็กปีงเฮา นี่ นี่ นี่
บ่รู้ว่าปาดน่ะ
เมื่อแล้วเฮ้ยอ้าวคือไปเชื่อชงขยาวเชื่อขยาวนะ
บ่ได้
เดี๋ยวแก้ทิมไม่ได้แม่แม่ฮะเฮ้ย
จังหนาวบ่
รู้จักเหงา
โอ้
ทีบนะเฮ้ย
เชื่อเชื่อขยาวไป
ไปเสื้อกันยาวไปดูไป น่ะจนอายยังอาบน้ำเลยที่ได้อาบน้ำกันหนาวได้
ยาวได้
ไปดูไป
เชื่อเชื่อเชื่อขยาวนะ ทิปอีกก่อน มาตำหุ่งก่อนบาดนี้ มาปรุงก่อนมานี่นะตำได้ละ เสือมังกรหนึ่งนึงนะ มันก็ก็เป็นอะไร
ใส่ตู้เย็น
มาเบลอน่ะ
หิวข้าวแห้งบ่ ฮะ หิวแห้งบ่ ไปไปโคปิ้งปลาไป ไปไปโคปิ้งปลา
น้องน้อง
มะนาวมะนาว มะนาวแข็งกันหรอมีน้ำนี่บ่
โอ้ยคุณจีวะ
เสียเป็นนัวก่อน
มดจีด้า
แป้งนัวปลาแดกปลาแดก น้ำตาลเด้ นี่บอกน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล มาหุ้งมาหุ้งมาหุ้ง โคเล่โคเล่บาทนี่ ชิมก่อน แปะหน่อยนึงเชื่อน้ำปลาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวมันสิเข้มเสียหลาย โคเล่โคเล่อีก โอเคบาดนี้ โคกกระเยอะโพดพี่น้อง ถ้ารูดมือแม่นมีที่กินรูดนี่ มันหนัก ตำฮุงเสื้อมะกอก สุดยอดทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวเพิ่งปิ้งปลาเฮานี่ นี่มีผู้โคปิ้งปลาอีก สีไหลผู้โค ไปข้าวนี่อีกก็ได้นะ
พี่เด้อ
กินหมูขี้ มาพี่น้องมา
มามามา
ไหมนะ
มามาเข้ามา
มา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 
ดูได้
มา
ลงคำ
กองค่ำก็มามื้อนี้ ได้ผู้ก้นก้นมันต้นซอยได้
มา กินอิ่ม กินเท่าเมื่อไหร่
กองค่ำก็บ่กินบาดนี้
กินปิ้งไก่นะปงละ
กินอิ่มละ กินปิ้งไก่อ่ะ ลมหนาวคือเก่า พอได้เดินนึงแล้วมั้ง หนาวดินะทำอีกว่า
จะแม่ม เอ็ดแล่
วันนี้ชีวิตได้ก็นอนพี่ มื้อเช้าลงเฮน
เจ๋ง
เข่งบ่
กับเขา
พ่อแม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นนอนหายเด้อเอ้า คำไพ่ได้จ้ะไม่ห้องเฮนบ่
คำพายเสียงตอนเช้าอันนี้เสียงตอนแรง
เออ
แม่เลยเมื่อให้ก่อน
ถึงแล้วละคำไพ่
ย่างมืออื่นแม่มาส่ง
อ่า
ผู้นี้นอนถ่าน้ำเฮา
ชอบมาแต่หายจะพอแห้งมีท่านเลยมูเสียงฟ้าเลย
ใจเย็น
เขา อ่ะ เอ็ดมู
นี่น้ำลูก ชมออกนอกแน่น้ำลายนั่นเช็ด
ลำตัวมือ มือเด้
เป็นตั้งคือ อ่ะตอนนี้ก็ กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะข้อยก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้เลยพี่น้องเลยก็ ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมคลิปหน้าก็หน้าพอได้ไหม